สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูนวลพันธ์อีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์ จากคราวที่แล้วนะคะ ที่เราเรียนหัวข้อเรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะไปนะคะ เรายังอยู่ในหัวข้อเดิมนะคะ แต่ว่าจะขึ้นเป็นอันใหม่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งยังอยู่ในหัวข้อเดิมนะคะ เรื่องการแก้ไขปัญหาก็คือขั้นตอนในการแก้ไขปัญหานะคะ ดูเลยนะคะ ขั้นตอนของการแก้ไขปัญหานะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือเริ่มจากการระบุปัญหานะคะ ซึ่งการระบุปัญหานั้นนะคะ ก็เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหานะคะ ว่าเราต้องการอะไร โจทย์ต้องการอะไรบ้างนะคะ ก็คือขั้นตอนที่ 1 นะคะ ต่อมาสู่ขั้นตอนที่ 2 นะคะ คือขั้นตอนของการรวบรวมข้อมูลนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นการรวบรวมข้อมูลนะคะ เพื่อนำความรู้ที่ได้เนี่ยมาแก้ไขปัญหานะคะ การรวบรวมข้อมูลนั้นอาจจะเป็นข้อมูลที่มีอยู่แล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นข้อมูลที่เราหามาเพิ่มเติม เพื่อนำมาแก้ไขปัญหานั้นๆนะคะ ต่อมานะคะ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือการวางแผนแก้ไขปัญหานะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะ นักเรียนก็จะออกแบบวิธีการแก้ไขปัญหา ซึ่งการแก้ปัญหานั้นก็จะมีหลากหลายวิธีนะคะ เมื่อเราออกแบบหรือวางแผนการแก้ไขปัญหา 1 2 3 นักเรียนก็จะเลือกวิธีการที่ดีที่สุด หรือวิธีการที่เหมาะสมกับตัวเรานะคะ หรือสถานการณ์นั้นๆ เพื่อมาใช้ในการแก้ไขปัญหานะคะ เมื่อเราวางแผนเสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะมาสู่ขั้นตอนที่ 4 นะคะ ก็คือขั้นตอนการแก้ไขปัญหานะคะ ก็จะเริ่มแก้ไขปัญหาตามวิธีการที่เราเลือกนั่นเอง ในขั้นตอนที่ 3 หลังจากนั้นนะคะ เมื่อทำการแก้ปัญหาเสร็จแล้วก็ไปสู่ขั้นตอนที่ 5 เริ่มการทดสอบและการประเมินผลนะคะ ซึ่งขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการทดสอบผลลัพธ์ที่ได้ว่าเราสามารถแก้ไขปัญหาได้ตามที่เราต้องการหรือไม่นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างนะคะ พาเด็กน้อยขึ้นจรวดนะคะ ในเด็กคนนึงเนี่ย จะเดินทางผ่านด่านไปถึงจรวดอีกด้านหนึ่งนะคะ แต่ต้องใช้เสียค่าใช้จ่ายตามตารางนะคะ นักเรียนเนี่ยต้องหาเส้นทางพาให้เด็กเดินเนี่ยให้เสียค่าใช้จ่ายที่น้อยที่สุดในการเดินทางนะคะ ให้เสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดนะคะ และการเดินทางนั้นต้องเดินทางขึ้นหรือลง ลูกศรขึ้นนะคะ หรือลงนะคะ ดูไปทางซ้าย ไปทางขวานะคะ ไม่สามารถเดินตามแนวทะแยงหรือแนวเฉียงได้นะคะ แนวทะแยงหรือแนวเฉียงก็คืออย่างนี้นะคะ ก็คือเงื่อนไขนะคะ ก็คือให้สามารถเดินขึ้นลงซ้ายขวาได้อย่างเดียวเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งจากภาพหน้าจอนะคะ นักเรียนลองพิจารณาดูว่าหมายเลขที่คุณครูใส่เข้าไปนั้น หมายเลขก็เปรียบเสมือนค่าใช้จ่ายนะคะ หมายเลข 4 ก็คือ 4 บาท หมายเลข 3 คือ 3 บาทนะคะ ในตารางนี้ก็จะมีจำนวนตัวเลขทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้คราวนี้เรามาดูแนวทางหรือขั้นตอนที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นะคะ ตัวอย่างเช่น พาเด็กน้อยขึ้นจรวดการแก้ปัญหาจะทำได้ตามขั้นตอนดังนี้เลยนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ ระบุปัญหา ในข้อนี้นะคะ โจทย์เขาบอกว่าต้องการพาเด็กเนี่ย เดินทางให้เสียค่าใช้จ่ายที่น้อยที่สุดและ เดินห้ามเดินนะทะแยงแนวเฉียงนะคะเขาระบุมาประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ ข้อ2ก็คือรวบรวมข้อมูลโจทย์ให้มาคืออะไรคะ ทางเข้าทางออกไปยังจรวดนะคะ และมีเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทางแต่ละด่านนะคะมันก็จะอยู่ตรงนี้ ของนี้จะเป็นทางเข้านะคะ ตรงนี้จะเป็นทางออก อันนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนที่2นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นราคานะคะ ที่เราจะต้องจ่ายหรือว่าเราจะต้องเสียนะคะ ก็คือขั้นตอนที่2 ต่อมาค่ะ ขั้นตอนที่3ก็จะเป็นการวางแผนการแก้ไขปัญหานะคะ ซึ่งขั้นตอนในการวางแผนเนี่ยในแบบนี้นะคะ จะพาเด็กคนนี้ไปเดินได้อย่างไรนะคะ ซึ่งจะมีหลายวิธีและหลายเส้นทาง และแต่ละเส้นทางเนี่ยก็จะแตกต่างนะคะอาจจะเป็นเส้นทางนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเส้นทางนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเส้นทางที่คุณครูตัวอย่างได้เลือกไว้นะคะ ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการกำหนดนะคะในตัวอย่างนะคะ เป็นเส้นทางที่1 คุณครูให้เป็นเส้นทางที่2นะคะ เส้นทางที่3นะคะ ก็คือในส่วนของการวางแผนนะคะ ซึ่งเมื่อคุณครูวางแผนไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีการคำนวณเงินนะคะ ว่าทั้ง3เส้นทางเนี่ยมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางน้อยที่สุดนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยมาสู่ขั้นตอนที่4นะคะ ก็เริ่มเข้าสู่ ขั้นตอนในการแก้ไขปัญหานะคะ ก็ทดลองเดินไปแต่ละเส้นทางนะคะ ว่าจะใช้จ่ายทั้งหมดกี่บาทนะคะ ครูก็เลือกเส้นทางหมายเลข3นะคะ ก็คือเดินมาในจุดนี้นะคะ ตามจุดนี้เลยนะคะ ซึ่งในเส้นทางเนี้ยการเดินทางก็จะเดินผ่านอยู่6ช่องนะคะ มีค่าใช้จ่ายอยู่แค่10หน่วยเท่านั้นเองนะคะ เมื่อแก้ไขปัญหาตามนี้แล้วนะคะ เราก็มาดูว่า เข้าสู่ขั้นตอนที่ 5 นะคะ ขั้นตอนการทดสอบและก็ประเมินผลนะคะ พบว่าเนี่ยเส้นทางเนี้ยนะคะ เสียค่าใช้จ่ายเพียงแค่ 10 หน่วยเท่านั้นเอง ซึ่งน้อยกว่าเส้นทางอื่นๆนะคะ ที่กำหนดไว้นะคะ หรือน้อยที่สุดนะคะคราวนี้นะคะ จากคำถามด้านล่างนะคะ จากตัวอย่างที่ผ่านมาเนี่ยจงบอกจำนวนครั้งของด่านที่ต้องผ่านนะคะ เมื่อเราแก้ปัญหาเสร็จแล้วนะคะ ตามที่เราวางเอาไว้จำนวนครั้งของด่านที่ผ่านนะคะ ก็คือ เท่าไหร่คะ 6 ด่านนะคะ เราผ่าน 6 ด่านนะคะคำตอบก็คือ 6 ครั้งนะคะ ต่อไปนะคะ มีเส้นทางที่สั้นกว่านี้หรือไม่ ถ้ามีทำไมถึงไม่เลือกเส้นทางนั้นนะคะ เป็นข้อ 2 นะคะ จากการพิจารณาดูทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะ พบว่ามันไม่มีเส้นทางไหนที่สั้นกว่านี้นะคะ เส้นทางนี้เพราะว่า ค่าใช้จ่ายน้อย แล้วก็เส้นทางอะไรคะ มันก็คือคำตอบนะคะ ไม่มี เพราะเส้นทางเดินอื่นๆเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายมาก และเดินทางจะไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้นั่นเอง ทำไมถึงบอกว่าไม่เป็นตามเงื่อนไขที่กำหนด ถ้าจะเดินเส้นทางอื่นให้สั้นนะคะ มันจะต้องเดินในแนวทะแยงนะคะ ซึ่งในเงื่อนไขเขาบอกว่าห้ามเดินในแนวทะแยงหรือแนวเฉียงนั่นเองนะคะ เพราะว่าจะได้เป็นไปตามเงื่อนไขนะคะ จากกิจกรรมนี้นะคะ คุณครูก็จะสรุปได้ว่าขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาของเรานะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่ 5 ขั้นตอนนะคะ คราวนี้เรามาทบทวนกันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือระบุปัญหาก่อนเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนที่ 3 คือการวางแผนแก้ไขปัญหานะคะ ขั้นตอนที่ 4 คือแก้ไขปัญหา และสุดท้ายนะคะ การทดสอบและการประเมินผลนะคะ เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาที่ง่ายๆนะคะ ที่คุณครูสอนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีใบงานให้ 1 ใบงานนะคะ นักเรียนคนใดที่สามารถปริ้นได้ก็สามารถปริ้นได้เลยนะคะ นักเรียนคนใดที่ไม่สามารถปริ้นได้ก็ให้นักเรียนเนี่ยออกแบบได้นะคะ เจอกันใน EP ต่อไป สวัสดีค่ะ